พุทธเจ้าให้สังเกตลมหายใจยาวหรือสั้นแล้วตกลงต้องบังคับลมหายใจเหรอแล้วที่เราหายใจกันอยู่ปกติจะทำยังไง ธรรมชาติของเราไม่เคยแยกแยะลมหายใจจนถึงวันนี้มาปฏิบัติสมาธิยังไม่เห็นความสำคัญเลยยังไม่รู้ด้วยว่าซ้ำว่า ทำไปทำไม จำเป็นไหมทำไมจำเป็นพุทธเจ้าไม่ตรัส พุทธเจ้าไม่เคยตรัสอะไรเล่นๆแน่เห็นทุกรายละเอียด ในขณะที่คนทั่วไปไม่เห็น เริ่มเปิดความลับของโลกที่ไม่เคยมีคนรู้มาก่อนความลับของโลกจะถูกเปิดจนถึงขั้น16หลุดพ้นไปเลยถ้าไม่เชี่ยวชาญชำนาญ ในลมหายใจยาวสั้นจริงๆการเดินทางเนี่ยจะตะกุกตะกักมาก วันนี้ก็เป็นวันที่2ธันวาคม2565นะ ก็เป็นหลักสูตรที่สวนยินดีทะเล วันนี้ก็เป็นคืนแรกนะ เมื่อกี้เราสวดอานาปานสติกันไปนะ ทีนี้เราจะมาค่อยๆทำความเข้าใจ อย่างที่ผมเกริ่นมาทั้งหมด ตอนนี้เราจะมาขมวดปมกันที่ว่า ถ้าเราสวดกันเองทำความเข้าใจกันเอง คงยากที่จะเข้าใจอะไร ยิ่งโดยเฉพาะยากนอกจากทำความเข้าใจแล้วนำมาสู่การปฏิบัติ ยิ่งเป็นไปได้ยากยิ่งกว่า ถ้างั้นเราจะลองมาดูกันแล้วสร้างความเข้าใจ ผมต้องขออนุญาตเกริ่นนำว่าโครงร่างในการนำมาบรรยายเนี่ย มาจากท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมฉกชิงวิ่งราวคำสอนมาทำเป็นของตัวเองไม่มีเลยนะ ต้องยอมรับว่าอานาปานสติเนี่ย เท่าที่พระเจ้าตรัสสอนไว้เนี่ยมีเท่าที่เราสวดจริงๆดังนั้นการที่จะสร้างความเข้าใจในเชิงลึกลงไปต่อถึงการปฏิบัติแล้วเข้าใจโครงสร้างเนี่ย ผมว่ายากมาก ทีนี้พอมีท่านอาจารย์พุทธทาสมาเป็นคนสร้างฐานความรู้ให้เกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็ยังรู้สึกว่าก็ยากอยู่ดี แต่นั่นคือสร้างความเข้าใจได้แล้ว เพราะมีคนมากมายที่สามารถปฏิบัติได้ภายใต้คำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสแล้ว ในตอนนู้นนะหรือจะมีตอนนี้ก็แล้วแต่ละ แต่พอถึงวันนี้ก็ลองมาดูว่าจะสามารถทำให้เราเข้าใจไปได้แค่ไหน จนกระทั่งถึงขั้นปฏิบัติได้โดยเข้าใจ เบื้องหลังที่ผมบอกว่าผมจะไม่แค่มาบอกว่า ท่านสอนว่าอะไร แต่ผมจะบอกว่าทำไมท่านถึงสอนแบบนี้ ทีนี้พอคนเราเริ่มเข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง มันจะเกิดการเห็นภาพ แต่สุดท้ายการเห็นภาพเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คนเข้าใจพ้นทุกข์เลยผมต้องบอกไว้ก่อน เหมือนท่านเข้าใจการออกกำลังกายทั้งหมดแต่ท่านไม่เริ่มเลย ไม่มีประโยชน์เลยนะถูกไหม วิ่งกี่ก้าวขึ้นเขาองศากี่องศายิ่งองศามากยิ่งได้กำลังเยอะท่านเข้าใจหมด แต่ก็อ้วนเหมือนเดิม นะ <laughs> อ้วนเหมือนเดิม เอาละงั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมจะเริ่มกันแบบ ไม่รีบร้อนนะ แต่จะให้คอร์สนี้หรือหลักสูตรนี้ใน 3-4 วันที่ท่านอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วทำความเข้าใจเนี่ยกลับไปท่านทำได้เลยหรือทำได้ตั้งแต่ที่นี่ไปเลยเราจะเห็นว่าในขั้นที่1กับขั้นที่2เนี่ย พุทธเจ้าให้สังเกตลมหายใจยาวหรือสั้นสรุปง่ายๆแค่นี้เลย ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ย ก็จะทุกคนก็จะรู้สึกว่า แล้วตกลงต้องบังคับลมหายใจเหรอ ให้มันยาวหรือให้มันสั้นอย่างเงี้ย พอคนฟังคำสอนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงจะให้ทำยังไง แล้วถ้าบังคับ แล้วที่เราหายใจกันอยู่ปกติจะทำยังไง ถ้ามันไม่ยาวมันไม่สั้นแบบที่กำลังบังคับเนี่ย เอาละ นะ ผมจะ ให้ทุกคนเข้าใจ ทำไมพุทธเจ้าถึงบอกว่า ให้รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวหรือสั้น ในเบื้องต้นเราจำเป็นต้องทำให้ลมหายใจยาว ในเบื้องต้นเราจำเป็นต้องทำลมหายใจสั้น เพราะ ธรรมชาติของเราไม่เคยแยกแยะลมหายใจ นะเข้าใจไหม ตั้งแต่เราเกิดมาจนท่านอายุเท่าไหร่ก็ตามของแต่ละคนเนี่ยท่านเคยแยกแยะว่าลมหายใจยาวสั้นไหม ไม่เคยเลย จนถึงวันนี้มาปฏิบัติสมาธิยังไม่เห็นความสำคัญเลยยังไม่รู้ด้วยว่าซ้ำว่า ทำไปทำไม นี่ไงผมจะบอกว่าทำไม พระเจ้าไม่เคยตรัสอะไรเล่นๆแน่แล้วคนระดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ เป็นสัพพัญญูเนี่ยเห็นทุกรายละเอียด คำนี้แหละเห็นทุกรายละเอียดว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของอะไร ในขณะที่คนทั่วไปไม่เห็น นะในเบื้องต้นที่ต้องบังคับลมหายใจยาวไปเรื่อยๆ ผมถึงบอกว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ตามมันจะได้หมดคำถาม ยาว1ยาว2ยาว8ยาว10ยาวอะไรก็ตามยาว100จะได้ไม่ต้องหมดไม่ต้องมานั่งถามให้เสียเวลา ท่านจะยาวแค่ไหนท่านก็ยาวไป ยาวนี้ก็อาจจะไม่เท่ายาวนู้นยาวเมื่อกี้ก็ไม่เท่ายาวตอนนี้อะไรเงี้ยมันจะได้หมดคำถาม ทีนี้เมื่อทุกคนเริ่มเข้าใจลมหายใจยาวว่าเป็นแบบนี้โดยความรู้สึกของตัวเอง จากนั้นฝึกให้รู้ว่าลมหายใจสั้นเป็นแบบนี้ด้วยความรู้สึกของตัวเอง จากนั้นก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ จากนั้นเมื่อใช้ชีวิตไปตามปกติลมหายใจเนี่ยท่านว่ามันจะยาวบ้างสั้นบ้างไหมในชีวิตประจำวันแน่นอน แน่นอน มันไม่ได้ยาวตลอดแล้วมันก็ไม่ได้สั้นตลอดมันก็ไม่ใช่แบบนั้นมันก็ไม่ใช่แบบนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างท่านกำลังวิ่งเหนื่อยๆ อันนี้อะไรอะสั้นโอเคเข้าใจแล้วสั้นแล้วเป็นไงอย่าเพิ่งเป็นอะไรก็คือสั้นไงพระพุทธเจ้าก็ให้สังเกตแต่ถ้านั่งสงบสงบ โอ้ก็สงบดีอ่ะยาวสงบดีสั้นนี่รู้สึกแบบหนึ่งยาวรู้สึกแบบหนึ่งยาวร่างกายเป็นแบบหนึ่งสั้นร่างกายเป็นแบบหนึ่งเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นที่ยาวสั้นให้ได้ก่อน เราต้องได้ขนาดไหนผมบอกว่าต้องได้ขนาดว่า ตอนนี้ยาวหรือสั้น ยาวหรือสั้น สั้น ก่อนที่ท่านจะตอบผมเนี่ยมันจะมีกระบวนการ นี่ยาวหรือสั้นปั๊บนึกย้อน วัด <laughs> นะคล้ายๆข้างในเริ่มเอาไม้บรรทัดวัด สั้น ก็จะตอบได้เนี่ยมันผ่านหลายกระบวนการเลยนึกออกไหมครับ ผมต้องการ ไม่ใช่ผมต้องการหรอกมันต้องไปถึงจุดว่าเมื่อกี้ยาวหรือสั้นสั้น ไม่ยาวยาว อย่างเงี้ย คือออกมาได้เลย จำเป็นไหมทำไมจำเป็นผู้เจ้าไม่ตรัส ขนาดนั้นเลยเหรอทำไปเถอะ แล้วมันจะส่งผลอีกมากมายเลย อีกมากมายเลยผมบอกให้ มันเหมือนจุดเริ่มต้นนะถ้าท่านเริ่มได้ไม่ดีแล้วได้ไม่ถูกนะไปปลายไปไม่รอดนะ เพราะผมบอกแล้วนะว่า ตัวละครสองตัวนี้จะเดินเรื่องไปจนหลุดพ้นเลย เพราะฉะนั้นถ้า ไม่เชี่ยวชาญชำนาญ ในลมหายใจยาวสั้นจริงๆ การเดินทางเนี่ยจะตะกุกตะกักมาก ฟังผมไปก่อนไม่จำเป็นต้องเชื่อเพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะจบคอร์สเนี่ยผมจะมีข้อยืนยันให้ท่านเห็นเองจากข้างใน เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าอานาปานสติที่บอกว่า16ขั้นตอนนี้2ขั้นเนี่ย คือการสังเกตลมหายใจว่ายาวหรือสั้นเนี่ย เริ่ม ข้อนี้เริ่มเข้าใจแล้ว นะตอนแรกอ่านไม่เข้าใจ หลังจากนั้นเมื่อเข้าใจแล้วผมจะขยับต่อใน1กับ2เนี่ย ต่อไปในชั้นที่ลึกขึ้น ยังไม่ขยับไป3นะ อยู่ที่1กับ2ทำไม เอาแล้วนะผมจะตอบคำถามว่าทำไม จากนั้น การสังเกตลมหายใจพุทธเจ้าใช้คำว่ากายลม ลมหายใจคือกาย ลมหายใจคือรูป ในอีกรูปแบบหนึ่งกายเนี่ยเรารู้จักอย่างเงี้ยเรารู้จักว่ากายหน้าตาอย่างเงี้ยดินน้ำไฟลมเนี่ยเข้าใจ อย่าลืมว่าดินน้ำไฟลม เพราะฉะนั้นลมเป็นหนึ่งใน ฐานกาย พุทธเจ้าใช้คำว่ากายลม ในพระสูตรก็มีอานาปานสติถือเป็นกายลมนะ เราจะดูกายเนี่ยดินน้ำไฟลมเข้ามาประกอบรวมกันชั่วคราวก็ใช่เป็นกายเป็นกายกายเนื้อเราเรียกกายเนื้อ ทีนี้พอลมหายใจก็มาประกอบกันของส่วนนู้นส่วนนี้ ขึ้นมาเป็นกายลมนะกายลม ฉะนั้นลมหายใจยาวหรือสั้นถือเป็นกายลม เข้าใจนะ เมื่อเราเข้าใจกายลม เมื่อเราหายใจเข้าท่านว่ามันไปตามปอดซ่านไปตามร่างกายฟอกปอดฟอกออกซิเจนอะไรตามที่เราเรียนกันมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวจริงของมันนะแต่เรารู้ว่ามันเข้าไปทำงานเนี่ย กับไอ้สังขารการปรุงแต่งเนี่ย มีผลต่อกัน ถ้าเราไม่หายใจ ไอ้นี่ก็คงแย่ แสดงว่าลมเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกายเนื้อ ถูกไหม เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าลมเนี่ยเป็น เหตุปัจจัยที่ทำให้การเข้ามาอยู่รวมกันของกายเนี่ยดำเนินไป เปลี่ยนแปลงไป ตามลมหายใจ อย่างที่บอกว่าถ้าหายใจสั้น อาจจะกำลังโกรธอาจจะกำลังเหนื่อยร่างกายกำลังต้องการบีบคั้นต้องการออกซิเจนมากก็ส่งผลต่อกายลม เมื่อกายลมเข้าไปก็ส่งผลต่อกายเนื้อเพราะฉะนั้นเชื่อมกันถูกไหมครับถ้าเรานั่งสมาธิสงบสงบ ลมหายใจยาวลมหายใจยาว กายลมเข้าไปประกอบกายสังขารการปรุงแต่งทางกาย ไปอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างที่ผมเคยเปิดคลิปให้ดูว่าถ้าเราไปวัด อัตราการเต้นของหัวใจก็จะเห็นว่าจากเท่าไหร่สมมติว่าคน 75 80 อัตราการเต้นก็จะลดลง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  แสดงว่ามีผลต่อกันโดยตรงแต่พอคนเหนื่อยๆหรือว่าคน กลายเป็น100 กว่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นแสดงว่ากายลมมีผลต่อกายเนื้อโดยตรงเข้าใจนะ ท่านจะ เห็นว่าในอานาปานสติ ขั้นที่3นะขั้นที่3อยู่ในหมวดที่1คือหมวดกายนะขั้นที่3ภิกษุย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง คำว่ากายทั้งปวงพอแปลเป็นภาษาไทยแล้วผมว่าบางทียากกว่าใช้ภาษาบาลี ภาษาบาลีใช้คำว่ากายสังขาร สังขารคือการปรุงแต่ง กายะสังขารคือ คำว่ากายเนี่ยที่ใช้คำว่ากายสังขารคือมันปรุงแต่งด้วยดินน้ำไฟลม หรือใครจะเป็นคนที่เก่งวิทยาศาสตร์ก็อาจจะบอกว่ามันประกอบด้วยเซลล์ด้วย แบบนั้นแบบนี้ออกซิเจนอะไรก็แล้วแต่ในมุมของเขา เพราะฉะนั้นมันเป็นการประกอบกันเข้ามารวมกันเพื่อเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งในเวลาเวลาหนึ่งแล้วก็แปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย นี่คือนิยามของคำว่ากายสังขาร มันไม่ใช่ตัวคนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่อะไรแต่มันเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยที่มากระทบ เมื่อเหตุปัจจัยของมันเปลี่ยนแปลงกายสังขารการปรุงแต่งของกายจะเปลี่ยนแปลง เมื่อมันเปลี่ยนไปทางนี้มันก็เปลี่ยนไปทางนี้ทางนี้มันก็เปลี่ยนไปทางนี้ทางนี้ก็เปลี่ยนไปทางนี้ทางนี้ก็เปลี่ยนไปทางนี้เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงตามสิ่งนี้ แล้วสิ่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงตามสิ่งนี้เช่นกัน พอเห็นภาพแล้วนะครับทีนี้พอลมหายใจสั้น กายสังขารก็คือกายเนื้อต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนคำใหม่เพื่อให้เรียกได้ง่ายขึ้นเปลี่ยนตามคำท่านพุทธทาส เมื่อกี้เราเรียกกายลม นะข้อ1ข้อ2เราเรียกกายลมทีนี้จะเห็นว่ากายลมส่งผลต่อกายเนื้อ ผมจะใช้คำว่ากายเนื้อตามท่าน กายเนื้อเปลี่ยนแปลงเมื่อกายลมเปลี่ยนแปลงกายเนื้อจะเปลี่ยนแปลงกายลมเปลี่ยนแปลงกายเนื้อจะเปลี่ยนแปลง เข้าใจไหมเข้าใจ เห็นหรือยัง ไม่เห็น ถูกไหม จะเห็นเมื่อไหร่เห็นตอนทำอานาปานสติ ส่วนใหญ่ขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยท่านว่าลมหายใจยาวหรือสั้น ยาว ส่วนใหญ่เลยยาว นอกจากไปนึกถึงอะไรขึ้นมาแล้วโกรธแค้นน่ะนั่นก็อีกเรื่อง แต่ถ้าขณะที่ท่านกำลังทำสมาธิเนี่ยจะสังเกตว่าลมหายใจยาว เมื่อลมหายใจยาวหรือกายลมเป็นแบบยาว ท่านว่ามันจะส่งผลไปที่กายเนื้อแบบไหน กายเนื้อจะส่งผลเป็นแบบละเอียด อ้าวไม่เชื่อก็ มีสื่อเยอะแยะนะ ถ้ากายลมเป็นแบบสั้นๆเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างว่ากำลังโกรธหน้าแดงกำลังโมโห ท่านว่ากายเนื้อ จะหยาบหรือละเอียด จะหยาบ ฉะนั้นมันจะเริ่มส่งผล เขาเรียกเป็นปฏิภาคกันนะคือเปลี่ยนแปลงตามกัน เปลี่ยนแปลงตามกัน ถ้าเรานั่งแล้วเราสังเกตไปเรื่อยๆหรือเราสังเกตในชีวิตประจำวันขณะที่เรามีจิตใจเป็นสมาธิพอใครกระทบขึ้นมาโกรธ